ออกกำลังกายกันในป่าครับสวัสดีเฮียป๋อง
โอ้ย สวัสดี
นี่แหละครับนี่มาออกกำลังกายกันแบบนี้ เป็นไงฮะ
ว่าเดินในป่าไม่มีใครมาถ่ายยังไม่มีอีกนะเนี่ย
<laughs> เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เนี่ยโอ้โหมัน ดูเรามารับไอออกซิเจนกันแบบสุดๆเลยใช่ไหมอะไร
เราจะรวยแล้วเนี่ย
อ้าวมีอะไร
นี่ไง ตะเคียนตกยางนะเนี่ย
เอ้ยตกน้ำมันเหรอ <laughs> ตกมัน
หมอปลาเห็นนี่
<laughs> เออ
เอากันขายเลยนะ
อ้าวจริงเปล่า
ปตท.เจ๊งเลยนะ
อืม
นี่ เคียนต้นขนาดนี้มีน้ำมันแล้ว
แน่
มันตระกูลยางมั้งเนี่ยมันถึงมีน้ำมัน
ใช่ใช่ตระกูลยางนะ
แล้วที่ว่ามันมีผีมีอะไรนี่ไม่น่าจะใช่อะเนาะ
ก็มีจริง
ฮะ
<laughs> เอ้าไม่งั้นเขาจะนับถือผีกันเลยก็โอ้ไปที่ไหน
ผีตะเคียนเนี่ยนะ
เออไปขุดที่ไหนก็มีไอ้ ผีสางนางไม้อยู่จริงๆอ่ะ
ผมว่ามันเป็นแบบตระกูลยางแล้วมันก็มียางถ้าเกิดเราพูดกันในหลักเชิงวิชาการนะ
อ่า อ่า
แล้วมันก็เลยมียางมันก็มีน้ำมันออกมามีอะไรออกมา แต่ไม่มีใครกรีดเอาไปทำยางพารายางอะไรยางตะเคียนนี่ไม่มีใครเอาใช่ไหม พอรู้ไหม
เอานะกลุ่มพวกนี้เขาจะเอาไปทำพวกยางที่ เหมือนกับพวก แปะท้องเรืออะไรนี่ว่ะเนี่ยพวกไอ้
ชันอะไรอย่างเงี้ยนะ
คล้ายๆพวกนั้นอ่ะ
ตระกูลนั้นนะ
อ่า
ไม่รู้เลยมี FC ท่านไหนพอรู้ว่ายางตะเคียนเขาไปทำอะไรเขามีใครเคยกรีดไหมยางตะเคียน
อืม คงไม่กี่แล้วก็มันก็จะเป็นยางที่มันออกมาแล้วก็
ยางอย่างเงี้ยออกมานะ
เออ
นี่ถ้าเป็นผีนี่ แย่เลยนะเนี่ยเฮียป๋องผีเข้าสิงเนี่ย
โอ้โหเข้าสิงเข้าท้องป่ะ <laughs> โอ้โห โอ้ ไอ้เบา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 เดี๋ยว
ค่อยได้ออกกำลังกายท่านผู้ชม
อ่า
นี่กี่เดือนนะเมื่อตอน ไอตุลา
อ่า
เมื่อตอนอะไรนะเมื่อตอน
ไอ้โควิดแรกแรก
เมษาโควิด ที่ระบาดหนักๆผมผอมเลยนะ
อืม
แต่น้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นได้ลงนะ
อืม
แต่เพียงแต่เราไม่ได้ออกกำลังกายตรงนี้รับงานเยอะโต๊ะจีนเยอะ ก็ไม่ได้กินอะไรแต่ก็ อะไรของมันใส่ปากไปเรื่อย
อืมก็อยู่กับอาหารเนาะ
อยู่อาหารเนี่ยชิมนู่นชิมนี่ลูกน้อง
อืมต้องชิมอ่ะต้องชิมเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติเพี้ยน
ก็ชิมให้ลูกน้องบ้างอะไรบ้างแล้วก็ ซื้อมันกลายมาลงอยู่ตรงเนี้ย
เออนั่นแหละถึงว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะคลอดนะบอกว่า
ไม่ใช่ว่าไม่ใครมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> โอ้
อย่าพูดถึงผีตะเคียนนี่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูไม้สวยๆกันดีกว่าฮะสวยๆสวยกว่า
ในป่า สวยกว่าตะเคียนอีกนะ จริงนะ
ไปเดี๋ยวจริง ไปดู
นะเล็กชอบหลอกอ่ะ
ไม่หลอกไม่หลอกไปจริงไป
ไปเลย
ไป
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาแล้วเฮียป๋องเนี่ยมาดูเนี่ยนี่มาดู
โอ้ย
เนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
ดอกไม้สวยจริง
สวยเนี่ยอาจารย์เหมือนเขาจัดสวนเลยอะ แต่เขาเพียงแต่ปลูกในท่ออย่างนี้เนาะ
ปลูกในท่อก็งามนะ
เฮ้ยงามงามมัน สวยเลย
เนี่ยใครที่อยากจะจัดสวนอยากจะปลูกให้มันเป็นแถวเป็นแนวนะดูแลง่ายๆนะใส่ปุ๋ยก็ง่ายรดน้ำก็ง่ายเนี่ยเขาปลูกใส่ท่อเห็นไหม
โอ้ท่านผู้ชมมันต้องดูอย่างเงี้ยมันจะเห็นยาวไปนู่นเลยว่ามัน
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวให้ดู
สีสัน
เดินออกกำลังกายเป็นไงเฮียป๋องเนี่ยโอ้โหใส่เบอร์18เหมือนชนาทิพย์เลยอ่ะ
พี่ชายชนาทิพย์
<laughs> แต่หุ่นไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย
เขามีไตรเสพนี่เราใบเสพใบคือหนึ่ง
อ๋อ ชนาทิพย์สูง158เฮียป๋อง185
185
โอเค เลขเดียวกันเลขเดียวกันใช่ได้
เห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่ใบหวยนะ
<laughs>
เนี่ยพี่หน่อยชอบเอาไปซื้อ
เออจริงเปล่า
นี่คุณเคลียร์
อ่า
ให้คุณเคลียร์ดูเลยเทปนี้
อ่า
เนี่ยมันผมเนี่ยเวลาผมปลูกผมจะไม่ได้แยกกระถางนี้นะ
อ่า
ในกระถางเดียวแหละ
อ๋อ ปลูกสารพัดสี
ที่ รวมเลย
<laughs>
ที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยว่ามันแต่มันออกดอกมันก็แต่มันไม่ทยอยกันนะ
เออ อืม
อย่างเนี้ยสีเหลืองมันก็ออกจนโรยแล้วเนี่ย
อืม
สีขาวเพิ่งเริ่มออก
อ่าเนี่ยฮะ
สี
สีแดง
บานเย็นเหรอ
สีออกบานเย็นฮะ
แล้วก็นู่นมีสีแดง
สีชมพูสีโอ้โหหลากหลายเนี่ยมันสวยนะ
ขาวชมพู สวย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 รวมๆแล้วสวยอ่ะ
อืม นี่ฮะ
แต่สำหรับคนมีที่เยอะมันทำงี้ได้ไง
มาออกกำลังกายที่เนี่ย <laughs>
แต่เรามีที่น้อยเราก็เอากระถางเดียวมันปลูก3-4 สีเลย
เออนั่นแหละเอาทิศเอาอันเดียวคุ้มเลยใช่ไหม
รดน้ำทีเดียว
เออ
นโยบายของความขี้เกียจของ ระดับขั้นเทพอย่างเราแล้ว
สไตล์เฮียป๋องสไตล์น้าเล็กก็คล้ายๆกันน่ะ เนี่ยดูฮะสวยจริงๆฮะดูนะเป็นแถวเป็นแนว
สวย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 
เนี่ย
เนี่ยยิ่งมาดูด้วยตาเปล่ายิ่งสวยมากเลย
เนี่ย
เฮ้ยนี่มีสองสี
สีขาวด้วยสีบานเย็น
เฮ้ยไม่ใช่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 
ฮะ
ไอ้สีขาวนี่
อ๋อสีขาวโผล่มามันเลื้อยมา
เออ
อืม
เนี่ยโอ้ยสวยมันก็แต่สีขาวมันจะเป็นพวงนะ
เออ
สังเกตนะเล็กว่า เนี่ยสีเนี้ยมันจะเป็น ก้อนๆแต่สีขาวเนี่ยมันจะออกเป็นระยะ
เออ เออเป็นพวงยาวไปเลย
เวลาปลูกต้องศึกษาหน่อยมันยังไง
อืม
ไอ้นี่สีเหลืองกับไอ้นั่นทำไมมันสีออกสีส้มนะเนี่ย
มันสีออกสีทอง
เออ
เออสีทองสีส้มนะเนี่ยนี่
นี่
โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ก็สวยนะเนี่ย
นะเนี่ย
แปลกเลย แต่ไอ้นี่
โอ้โหอันนี้นี่หวานเลยนี่กินกับไอ ใส่รสช่องใส่อะไรเนี่ยใส่
เนี่ยออกใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้อาจารย์เนี่ย
อ๋อออกสีขาวใช่ไหม
สีขาวเนี่ย
โทนขาวเลยออกใหม่ขาว
ออกใหม่ขาว
ขาวแล้วก็เริ่ม
แล้วก็มีแซมชมพูไปเรื่อยๆ
เออใช่ใช่เริ่มหวานหวานมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้ม
ทุกอย่างมันก็สีสันนะจากมันไม่มีอะไรก็สวยเลยนะ
อืม
โอ้ยเยี่ยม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 
เนี่ยเรามาออกกำลังกายเราได้แบบบรรยากาศแบบนี้โอ้โหเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงอิจฉานะ
ในหั วยาในหัวยา
<laughs> เออ โอ้แต่ในหัวยากับป้าเอียดเขาไปเที่ยวแต่ละที่โอ้โหน้ำตกของเขาโอ้โหไม่ธรรมดา
โอ้ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ดู
โอ้โหเนี่ยเขาเที่ยวน้ำตกเที่ยว
YouTube ผมบัง
อืม
ยังไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้คอมเมนต์ใครด้วย
เออ
อาจารย์ด้วย
เออ
อาจารย์ก็ ไม่ได้คอมเมนต์กันเลยช่วงนี้
อ่า
แต่ของอาจารย์ยังดูปะปายของพี่หน่อยยังดูปะปาย
อ่า
แต่ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้
อ่า
ในหัวยา
อืม
นี่มันออกสีแดงนะ
เนี่ยออกสีแดงแดงนะเนี่ย
ไม่แดงแดงมันจะแดงกว่านี้พี่
มันออกแดงแดงแบบเหมือนชมพูเข้มอ่ะ
ชมพูเข้มมัน
แบบ บานเย็นอ่ะ
เฮ้ยขาวมันก็บาน
ทำนอง เออเออเอออืม <laughs> เออ ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูมาดูตอนเช้ามาดูตอนเย็นก็เลยเออบานเย็น คุณนี่
สี
<laughs> อ๋อเหรอ
โอ้ยเอาหาไปถึงไหนเนี่ย
<laughs> ดู
บ้าบอจริงเลย
โอ้ดูมองไกลๆเฮียป๋องดูไปฝั่งนู้นอะโอ้โหมันสวยอ่ะมันอะดูฮะ
โอ้โหแล้วย้อนแสงด้วย
มันหลากสีนะย้อนแสงแต่ว่ามันก็สวยนะ
สวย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 
อืมเนี่ย
โอ้โหแล้วสีเหลืองมันออกไปก่อนนะ
เออ
ถ้าเกิดสีเหลืองมันออกไล่เลี่ยกันนะโอ้สวย
เออออกพร้อมกันแต่ว่าอย่างนี้ก็สวยนะ
สวยสวย
ดูแล้วแบบชื่นใจอ่ะ
โอ้เดี๋ยวต้องเอาบ้างเว้ย
อืม เนี่ยต้องเฮียป๋องต้องปลูกนะเนี่ยปลูกแบบนี้แหละเอาเป็น ใส่ปลอกท่อเนี่ยแหละนะในสวนน่ะ
มันต้องหาไอ้อะไรที่มันเหลือๆใช้อ่ะ
เออ
ไอ้นี่เขาตั้งใจไป
เขาตั้งใจไปเราแบบไอ้แบบเหมือนกับว่า DIY
เออ
<laughs> ทำนองนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
DIY โอ้สวยสวยสวย
เนี่ยบรรยากาศถือว่าดีมากๆเลยยามเย็นโอ้โหเนี่ย
สุดยอดนะเนี่ยนะ
เจอแสง
นี่กี่โมงเลย
ให้ดูแสงมาแสงมันมาโอ้โหแบบ
เฮ้ยจะถ่ายอย่างนี้หัวผมโต
<laughs>
ดูหัวผมโต
เออ
โอ้ยมัน หน้าหนาวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
เออนั่นแหละนะ
ถึงมันมืดไวแต่มันดอกไม้ออกดอกเยอะมาก
ใช่แล้ว
เนี่ยออกแล้วมันสวยดูไปมองไปโอ้ย แล้วเห็นต้นไอ้นี่นะ
ต้นตะเคียนนะ
ต้นตะเคียนดงตะเคียนป่าตะเคียน
อืม
มันก็สวยเป็นแนวเป็นแถวเป็นแนว
อืมนี่แหละ
มีมันใครมาปลูกไว้อีกไหม
เออ <laughs> นาเล็กแอบปลูกอะไปเรื่อยอะ
นี่มีเงาะป่าขึ้นด้วยนะเนี่ย
อ่า เนี่ย นี่ก็เป็นผักได้นะ กินได้เป็นผักได้
ยอดกินได้ลูกกินเล่นได้อะไรได้ อ่ะวันนี้ก็คงไม่มีอะไร
ก็พามา
ลา FC น้าเล็กด้วยคุณเกียร์พี่หน่อยนายหัวยา อาจารย์ แล้วก็ใครโอ้เยอะแยะ
เยอะแยะเยอะแยะฮะนะก็ทุกคนก็รู้จักเฮียป๋องกันแล้วเนี่ยบอกโอ้โหชอบเฮียป๋องมาแล้วมันสนุกสนาน
เดี๋ยววันหลังจะสร้างสรรค์หาอะไรมา เดี๋ยวช่วงนี้ช่องเฮียป๋องไม่ได้ถ่ายทอดนะดูช่องน้าเล็กไปก่อน
<laughs> ผมครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ับ